ปรับตัวนานไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แค่ทีเดียว
ก็ก็
<laughs> เร็วมากเลย
ประมาณก็
มีโอกาสออกนอกโรงเรียนบ้างก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ใน <laughs> อยู่ในคุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ เดี๋ยวนี้สัมภาษณ์น้อง N'Zeya เนาะก็เดี๋ยวน้อง N'Zeya แนะนำตัวนิดนึงว่าหนูเรียนจบจากที่ไทย เมื่อไหร่อายุเท่าไหร่แล้วถึงไปเรียนที่โรงเรียนไหนที่อังกฤษเออหนูเล่าให้พี่เบสฟังหน่อย
หนูเรียนจบจากมศวตอนประมาณเยียเก้า
เยียเก้าเหรอเยียแปด
เยียเยียแปดค่ะแล้วก็ไปต่อที่อังกฤษเยียเก้าแล้วก็ตอนนี้เยียอยู่เยียสิบค่ะ
อืม อยู่เยียสิบแสดงว่าหนูเรียนหลักสูตรอินเตอร์ที่ไทยมาใช่ป่ะที่สปิปใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าหนูเรียนสปิปอยู่ประมาณปีหนึ่งฮะ
สองปีค่ะ
อ่าแล้วช่วงที่หนูสับเปลี่ยนจากจากภาคไทยมาเรียนที่สปิปอะมันมันมันมีความยากไหมเรื่องภาษาอังกฤษ
ยาก
เพราะมันเรียนภาษาอังกฤษหมดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออเออนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วหนูโชคดีอย่างหนึ่งคือคุณพ่อคุณแม่ก็คือส่งไปเตรียมตัวก่อนสองปีเนาะ
ใช่ค่ะเขาส่งไปเตรียมตัว
ใช่ไหมสองสองปีปุ๊บแล้วหนูก็ไปเรียนที่ตอนนี้หนูเรียนที่ไหนนะ
Oswestry School
Oswestry สองปีปุ๊บ ไปเรียน Oswestry เข้า year nine ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเข้า year nine ซึ่งจริงๆ year nine มันก็เป็นชั้นปีที่ หลายๆคนเขาเข้า year year นี้ถูกป่ะอ่ะก่อนไปหนูกังวลอะไรไหม
ใช่ กังวล
กังวลอะไรบ้างหนูเล่าให้ฟังหน่อย
กังวลว่า จะไม่มีเพื่อนแล้วก็แบบว่าเข้ากับสังคมไม่ได้แล้วก็คิดว่าจะกินแบบว่าอาหารที่นั่นไม่ได้ค่ะเพราะเห็นมีคนหลายคนบอกว่ามันไม่ค่อยแบบดีเท่า
อืม เท่าที่ไทยอ่า
แบบที่ไทย
แล้วพอไปถึงปุ๊บเป็นยังไงบ้างปรับตัวนานไหม
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แค่ทีเดียว
ก็ก็
<laughs> เร็วมากเลย
<laughs> ก็เหมือนถ้าเกิดแบบเป็นเพื่อนพวกเพื่อนแบบเนี้ยค่ะคือเขาก็จะแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วก็จะเริ่มมีเพื่อนเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรื่องวัฒนธรรมแบบนี้คือก็ต้องใช้เวลาแบบสักพักหนึ่งเลยเขาก็จะแบบว่าเรียนรู้ของเขาเพราะว่า
อืม อืม อืม
หนูก็ทำผิดๆถูกๆแบบนี้
อ่าโอเคอ่าหนูบอกว่าหนูมีเพื่อน ค่อนข้างเร็วคือเพื่อนที่หนูคบก็คือเป็นคนอังกฤษด้วยหรือเปล่าแล้วเป็นคนต่างชาติด้วยไหมคะมีมีหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีหมดเลย
แล้วอย่างคนอังกฤษเขาอยู่ในหอพักด้วยไหม หรือว่าเขาเป็น day students
มีบางคนแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบแบบว่า sixth form เลยค่ะที่เขาจะมาอยู่แต่ว่าก็มีน้อยมากๆที่จะ
อืม อืม แต่คนเหล่านี้ที่อยู่ในหอพักหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้าง nice ถูกไหมเขา เขาโอเคกันหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาโอเคกันหมด
คือแสดงว่าหนูอยู่มีเพื่อนทั้งที่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ sixth form
ใช่
แล้วก็เพื่อนที่อยู่ใน year nine year ten year eleven ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่นี่มันมีกี่บ้านอ่ะ มีกี่ house รู้ป่ะ
สี่
สี่ house จะมี
ของ
มีอะไรบ้าง
มีมีมีชายสองหญิงสอง
ชายสองหญิงสองเลยแสดงว่า
ใช่
sixth form อยู่ในบ้านเดียวกับ year เก้าเลย
ใช่ค่ะคืออาจจะแยกว่า
อ่า
sixth form อาจจะแบบว่ากระจายไปอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลยว่า sixth form ต้องอยู่หอนี้นะแบบนี้คือมันจะได้แบบว่าอยู่ด้วยกัน
อืม อยู่ด้วยกันแสดงว่าในหอมันก็ช่วยเหลือกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอย่างหนูมี roommate ห้องหนึ่งหนูนอนนอนกี่คน ในหอพัก
ปีที่แล้วหนูนอนสองคน
สองคนเอง
ปีนี้หนูนอนประมาณสามสี่คนค่ะก็สนุกอีกแบบ
อ๋อ อ๋อเออหนูชอบโซเชียลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าแสดงว่าห้องนอนมันก็มีหลาย settings เนาะมีหลายแบบ
ใช่
แสดงว่ามันอยู่ประมาณสองถึงสี่คน บางคนถ้าชอบอยู่เงียบๆหน่อยก็นอนสองคน
ใช่ ใช่
ใช่ป่ะ แล้วอย่างสามสี่คนเนี้ยเป็นคนชาติไหนบ้างที่หนู
มีคนนึงมาจากเคนเคนยา
เคนยาอ่า
อีกคนนึงมาจากสเปนค่ะ
สเปน
แล้วก็หนูแล้วก็อีกคนนึงยังไม่มีค่ะตอนนี้
อ๋อแสดงว่าตอนเนี้ยห้องสี่คนแต่หนูนอนสามคนเอง
ใช่แต่ว่าเทอมต่อไปคือจะมีเด็กฝรั่งเศสมานอนด้วย
อ่าโอเคแสดงว่าบางทีเขาก็มาแบบเทอมหนึ่งสองเทอม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ของเราเราอยู่ยาวของเราไปเออเท่าที่ดูก็คือตอนนี้หนูหนูอยู่จบเยียเก้าละตอนนี้ขึ้นเยียสิบ
ใช่ อยู่ยาว ใช่
ก็คือยังไม่ได้วางแผนจะย้ายโรงเรียนอะไรหนูก็ happy กับโรงเรียนดี
ใช่ค่ะ
อืมแล้วปกติเอ่อวันวันจันทร์ถึงศุกร์หนูเล่าให้ฟังได้ไหมว่าหนูทำอะไรบ้าง นอนตื่นนอนกี่โมงไปเรียนกี่โมงแล้วตอนไหนทำอะไรบ้างหนูเล่าให้ฟังหน่อย
ได้คือว่าตอนตอนเช้าตื่นเจ็ดโมงครูเขาจะมาปลุกค่ะประมาณเจ็ดโมงหรือว่าอาจจะเป็นหกโมงห้าสิบห้าหรือว่าเจ็ดโมงสิบบางทีครูก็มาปลุก late เพราะว่าเขาต้องไปแบบทุกทุกห้องแล้วก็ทุกบ้านมันจะมีสองหลังค่ะหนูก็เข้าใจ แล้วก็ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบห้าเราก็ต้องไป register ในหอ main house นะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราต้องไปกินข้าวค่ะเหมือนเขาจะแบบว่า แบบว่าบังคับให้เราไปกินข้าวเพราะว่ามันสำคัญนะคะแล้วก็ แปดแล้วก็พอเสร็จแล้วก็กลับเข้าหอมาตามที่เรากินเสร็จแล้วก็แปดโมงสิบคือเวลาที่เราต้องออกจากบ้านไปเข้าห้องเรียนค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วก็ เรียนก็จะมีพักเบรกเล็กแล้วก็เบรกใหญ่ แล้วก็เลิกเรียนใช่ค่ะ
กินข้าวกี่โมงกินข้าวประมาณกี่โมงฮะ
กินข้าว บ่ายโมงค่ะบ่ายโมงถึงบ่ายสอง
ประมาณบ่ายโมงช่วง ช่วงเบรกก็คือเบรกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเบรก lunch
ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าก็มีเบรกเล็กครึ่งชั่วโมงประมาณนี้
ชั่วโมงหนึ่ง เบรกเล็ก อ่าโอเคเบรกเล็กเขาให้กลับบ้านไหมกลับ boarding house ไหมไม่ให้นะอ่า
ไม่ให้ค่ะ จะให้แบบอยู่โซเชียลกับโรงเรียนแบบนี้ค่ะแต่ว่า
ดีละ อืม
ตอนเบรกใหญ่เขาก็บอกว่าพยายามอย่ากลับมาในหอเยอะมากเพราะว่าเขาอยากให้อยู่ที่
ที่โรงเรียน
โรงเรียนเยอะกว่าถ้ากลับมาได้แต่อาจจะแบบว่ามาเปลี่ยนชุดหรือว่ามาเอาของมาเปลี่ยน
เล็กๆน้อยๆอ่าโอเค
วิชาใช่ค่ะแล้วก็รีบออกไปอะไรประมาณนี้
อ่าแล้วช่วงบ่ายหนูหนูเรียนจบช่วงบ่ายประมาณกี่โมงคะ
ประมาณ สี่โมงค่ะสี่โมง
สี่โมงสี่โมงทำอะไรต่อ
แล้วก็มีขับค่ะอันนี้แล้วแต่ว่าคนจะเลือกแบบวันไหนอะไรยังไงมันก็จะแตกต่างกันเขาก็จะมีสอง
อืม
week week A week B อาจจะเลือกแตกต่างกันได้ค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างไอ้ week A week B เนี่ยตรงคลับก็ดนตรีกีฬา
ใช่ดนตรีกีฬา
ใช่ไหม ดีเบตนู่นนั่นนี่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคตามใจชอบของเรา
ใช่ตามใจของเราเลย
อ่าโอเคหลังจากนั้นแล้วหนูเล่นกีฬาไหม
เล่นค่ะ
หนูเล่นอะไรบ้าง
หนูเล่นเน็ตบอลค่ะแล้วก็ตอนนี้หนูกำลังเหมือนจอยฮอกกี้กับเขาด้วย
อืม
อยากลอง
<laughs> โอเคดีมากแล้วพอเอ่อเข้าคลับปุ๊บประมาณกี่โมงถึงกลับบ้านกลับ boarding house
ห้า เขาเลิกประมาณห้าโมงเย็น
ห้าโมงหนูก็กลับมาอาบน้ำอาบน้ำ
แล้วก็กลับ แต่ส่วนตัวหนูยังไม่อาบเพราะว่ามี
อืม
register อีกทีหนึ่งคือห้าโมงยี่สิบห้าค่ะก็หนูก็คิดว่ามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหนูก็ยังไม่อยากทำอะไรก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับมาบ้านแล้วพอเสร็จแล้วก็ประมาณหกโมงสิบห้าก็จะมี
อืม อืม
roll call ค่ะก็จะแบบว่า แบบเช็คชื่อว่าทุกคนอยู่ในหอ
อืม
แล้วก็บอกข่าวสารบอกแบบว่าอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วหกโมงครึ่งค่ะเขาจะให้ไปทำ prep ค่ะ
อืม ทำ prep ประมาณนานไหมชั่วโมงนึง
ถ้าเป็น lower school ก็ first second third form ก็จะทำถึงประมาณทุ่มครึ่งค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าโตหน่อยก็จะต้องเป็นหลังจากนั้นก็จะต้องเป็นสองทุ่มค่ะ
อืม อืม แสดงว่าเด็กโตก็มี tutor time นานหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังสองทุ่มหรือทุ่มครึ่งหลังจากเสร็จเรื่องของ tutor time แล้วทำอะไร free time
ใช่ค่ะจะทำอะไรก็ได้
นานไหมเขาให้นอนกี่โมงนะ
ของเขาจะมีเป็นเหมือนแบบว่าเวลาตามเยียเลยของหนูเยียสิบหนูนอนสามทุ่มสี่สิบค่ะแต่ว่าต้องไป hand in โทรศัพท์ประมาณสามทุ่มครึ่ง
อืมอืม อืม อ่าโอเคแสดงว่าเรามี free time หลังจากที่ tutor time แล้วก็ประมาณชั่วโมงกว่าใช่ไหมสบายสบายช่วงนั้นเนาะแล้วเรื่องของการเรียนบ้างอะตอนที่หนูไปจากสปิปเนี่ยหนูเกรดหนูอยู่ประมาณเท่าไหร่คะสมมุติว่าเกรด
ใช่ค่ะ
A เกรด B B บวกอะไรเงี้ย
เกือบ A ค่ะตอนนั้น
เอ่อเกือบ A หมายความว่าประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นะถ้าเทียบกับ สี่จุดศูนย์ศูนย์เออ
ได้ ได้ประมาณนั้น
แล้วพอไปเรียนที่นู่นมันยากกว่าง่ายกว่ายังไง
มันมันยากกว่าค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วก็ไปช่วงแรกๆอ่ะหนูไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรคือหนูอาจจะเข้าใจอังกฤษอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะสำเนียงแล้วก็แบบว่าบางทีเขาพูดแบบเร็วแล้วเราก็ไม่ไม่ชินแบบนี้ค่ะหนูก็
อืม อืมอืม
งงงนิดนึง
อืมแล้วหนูใช้เวลาปรับตัวนานแค่ไหนกว่าจะคุ้นกับ accent ที่นั่น
สามอาทิตย์ค่ะเพราะว่าหนูแบบคุ้นๆ
หนูมีพื้นฐานอยู่แล้ว
accent นี้อยู่แล้ว
อืมอืมแสดงว่ามีบ้างแต่ว่า Oswestry มันอยู่ตอนเหนือเนาะเราเป็นเวลส์เนาะมันก็มันก็จะอาจจะมีความอ่าแตกต่างทาง
ใช่
accent บ้างเนาะ
ใช่ค่ะบางคนสำเนียงแบบว่าจะ
อ่า
strong มากๆเลยหนูก็งงๆ
อ่า ก็ใช้เวลานิดนึง
ใช่
อ่า แล้วอย่างนี้เซย่าสมมุติว่าพอเราไปเรียนหนังสือเนี่ยพี่อยากรู้ว่าแม้ว่าเราเรียนอินเตอร์ที่บ้านเราแล้วเนี่ยกับไปเรียนที่อังกฤษอะวิธีการเรียนการสอนมันต่างกันไหม
ต่าง
มันพี่เข้าใจนะว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะคนละชั้นปีเนาะที่ที่หนูบอกว่าต่างนี่มันต่างกันยังไงบ้าง
เอ่อตอนที่หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนอินเตอร์นะคะหนูก็เวลาเราเขียนหรืออะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ digital device หมดเลยพวกโทรศัพท์เอ่อ
อืม
iPad แบบนี้เอาไว้จดโน้ต
อืม
แต่ว่าพอมาที่อังกฤษทุกอย่างมันจะเป็น กระดาษหมดเลยอะค่ะแบบว่าไม่เขาอาจจะให้ใช้คอมแต่ว่ามันก็ต้องเคร่งมากๆแบบว่าอย่าอย่าหยิบมาแบบมั่วซั่วอะไรประมาณนี้คือต้อง
อืม
มี permission เท่านั้นถึงจะแบบว่าใช้ได้เขาให้ความสำคัญกับแบบการเขียนหรือ
อืม
อะไรแบบนี้มากใช่ค่ะ
short note อืมอืมอ๋อถ้าถ้าเด็กบ้านเราเนี่ยเราใช้ iPad ในการจดโน้ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เข้าครั้งที่หนูไปใช้ iPad
แต่ว่าพอไปอยู่ที่นู่นเขาให้ใช้เอ่อ paper มากกว่าใช่ไหมเออให้เขาให้ใช้
และ ใช่ค่ะ
dictionary ไหม
ถ้าเป็นเด็กแบบว่า English as second language
อ่าให้ใช้เหรอ
หนูหนูเขาเขาให้ใช้เป็น translate นะคะคนอื่นแต่หนูไม่เคยใช้
อืม อ๋อโอเคมีใช้บ้างเนาะเพราะว่าพี่เบสได้ยินมาว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาเขาไม่อนุญาตให้หยิบมือถือขึ้นมาเพื่อเพื่อ
เลย
translate เลยเขาให้อยากให้เรียนรู้จาก
ใช่
context และเดาเอาว่ามันเป็นแปลว่าอะไร
ใช่ ใช่ใช่ หนูไม่เคยใช้โทรศัพท์ translate เลยส่วนใหญ่หนูจะเน้นถามเพื่อนอังกฤษเอาหรือว่าถามครูค่ะ
อ่าว่ามันแปลว่าอะไร
ใช่
โอเคโอเค ได้แล้วอันนี้ส่วนหนึ่งของการเรียนก็คือการใช้เอ่อเรื่องของ equipment เนาะอุปกรณ์การเรียนต่างๆแล้วมีข้อแตกต่างเรื่องอื่นๆไหมเซีย
มีอ๋อ
มีเรื่องอนุเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ไทยเขาจะใช้ปากกาแดงเวลา mark พวกอันนี้ที่นี่จะใช้ปากกาสีเขียว
<laughs> อ่า
ไม่นะ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นทริคเล็กน้อยนะอ่าอ่า
หนูงงตอนแรกหนูไปหนูไม่มีปากกาสีเขียวแต่ว่าหนูซื้อไปติดหนูจำไม่ได้เพราะว่าทำไมแต่ว่าหนูคิดว่าเขาน่าจะใช้สีแดงเหมือนกันแต่พอหนูไปหนูก็มีปากกาสีเขียวหนูก็ลง
อืม อืม
หนูก็เพิ่งรู้ว่าเขาใช้ปากกาสีเขียวกัน
ในการตรวจใช่ไหมอ่าแล้วเรื่องการเรียนล่ะคะการเรียนเขาการบ้านเยอะไหมเพราะว่าบางคนเขามองว่าเออไปเรียนอังกฤษอาจจะอาจจะต้องเรียนหนักมากหนูเรียนกี่วิชา
ใช่ค่ะ
จี ซี เอส อี เนี่ยประมาณสิบนะ
ใช่ประมาณนั้นได้ค่ะประมาณ
ประมาณสิบวิชาแล้วมันเรียนหนักไหม
หนูว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเออวิชาที่เลือกด้วยค่ะแต่ว่าหนูเลือก
อืม
Separate Science หนูก็ว่ามันก็ยากอยู่ยากอยู่ค่ะ
ยากอยู่อืมอืม
ส่วนเรื่องการบ้านนะคะคือเขาก็จะสมมุติว่าเป็น math แบบนี้เขาก็จะมีเหมือนเว็บไซต์ให้เราทำซึ่งมันก็จะแบบการบ้านก็จะปล่อยมาทุกๆวันพุธแบบนี้ซึ่ง
อืม
due date ก็จะเป็นวันพุธอีกอาทิตย์หนึ่งแบบนี้
อาทิตย์หนึ่งอ่า
ส่วนแล้วเขาก็จะเหมือนแบบว่ามีตารางการบ้านว่าสมมติวันจันทร์วิชานี้กับวิชานี้จะให้การบ้านเราได้เท่านั้นวิชาอื่นคือห้ามให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเขาจะมีการ balance
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอ้อย่างนี้ก็ดีเนาะแสดงว่าจริงๆการบ้านก็ไม่ได้เยอะมากไป
ใช่ใช่
เท่ากับว่า tutor time ของหนูอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณประมาณนี้
หนูก็จะสามารถทำการบ้านเสร็จได้ภายในชั่วโมงครึ่งตรงนั้น
ใช่ปกติหนูก็ทำการบ้านในเวลานั้น
ก่อนหน้านั้นหนูก็ไม่ได้ทำการบ้านเลยฉันก็ใช้ชีวิตของฉันทำกิจกรรมอะไรว่าไปไม่ต้องกังวลเรื่องการบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
พอมาชั่วโมงครึ่งตรงนี้ก็เป็นเวลาทำการบ้านฉันก็ทำการบ้านตรงนี้
ใช่ค่ะหรือว่าในคลับเขาก็มีเป็นคลับให้ทำการบ้านอีกรอบสมมุติว่าเราทำการบ้านนี้เสร็จเอ่อในคลับเวลา
อ๋อ
prep time เราก็อาจจะใช้เป็น revise หรืออะไรก็ได้ค่ะก็แล้วแต่คนเลย
อืมอืม อืม โอเคก็ดีนะเพราะว่าอย่างที่เมืองไทยการบ้านนี่เพียบเลยใช่ไหมเพราะครูอาจจะไม่ได้ manage กันเนาะใช่ไหมคะอืมแล้วอย่างวันจันทร์วันถึงวันศุกร์เนี่ยหนูเรียนหนังสือเนาะเขาไม่ได้ให้ออกไปข้างนอกให้ออกไหมให้ออกไปในเมืองได้บ้างไหม
ใช่ ออกได้เออหลังเลิกเรียนค่ะถ้าไม่มีขับนะคะต้องออกได้
อ่าอ่าออกได้
ออกได้ถึงห้าโมงครึ่งต้องกลับมาแล้วค่ะ
แต่ต้อง sign in sign out แล้วก็ออกไปเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เขาไม่ให้ออกไปคนเดียวคนเดียวอาจจะออกได้แต่ว่าต้องเป็น sixth form upper six แบบนี้เด็กโตแต่ว่าถ้าเด็กเออแบบหนูก็อาจจะต้องสามคนสองคนก็แล้วแต่เยียแบบนี้
อ่าเด็กโตเด็กโต อ่าโอเคทีนี้พอคือเอ่อพอเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะมันทำอะไรบ้างเสีย
ตื่นกี่โมงก็ได้แต่ว่าต้องไป register ตอนสิบโมงห้าสิบเพื่อที่จะไปกินข้าวตอนสิบเอ็ดโมง
อืม เป็นบรันช์
ใช่เป็น brunch ค่ะแล้วก็ประมาณเที่ยงบ่ายๆก็ออกไปเท้าได้ถึงห้าโมงครึ่งเลย
อืม town ก็คือแค่ Oswestry ซึ่งก็มีอะไรอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นร้านกาแฟกาแฟอะไรร้านพิซซ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเขาให้ไปแค่ Oswestry ใช่ไหมเขาไม่ได้ให้ไปที่อื่นใช่ไหม
อันนี้หนูไม่ไม่มั่นใจแต่ว่าหนูเคยเห็น sixth form ไปชิลสเบอรี่แบบเนี้ย
อ่าโอเคเพราะหนูยังเยียเด็กอยู่เขาอาจจะยังไม่ได้ให้ไป
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างวันอาทิตย์ล่ะคะ
เมื่ออาทิตย์ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันจะมี chapel ตอนสี่โมงสี่สิบห้าต้อง register เพื่อที่จะเดินลงไป chapel พร้อมกันค่ะ
อ่าโอเคแล้วเขามีจัดทริปไปต่างเมืองไปอะไรอย่างนี้บ้างไหมไปเป็นกลุ่ม
มีค่ะ
เราก็ต้องไป sign up ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วหนูได้จอยไหม
เยอะอยู่
เยอะอยู่โอเคมีไปแมนเชสเตอร์อะไรพวกนั้นเนาะลิเวอร์พูล
ใช่ค่ะมีไปลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์มีไปสวนสนุกด้วยค่ะ
อ่าเชสซิงตันปะหนูยัง
อ๋อเอลตันทาวเวอร์ไม่ได้ไป
เอาจันอ่าไม่ใช่เชสซิงตันอ๋อโอเคแสดงว่าจริงๆก็มีโอกาสออกนอกโรงเรียนบ้างก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ใน <laughs> อยู่ในคุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เพราะว่าเด็กไทยมักจะชอบแบบอยู่โรงเรียนประจำเหมือนอยู่ในคุกเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆเราไปอยู่เราเราเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกถูกกีดกันอะไรขนาดนั้น
<laughs> ใช่ ใช่มันไม่ได้ขนาดเพราะว่าก็ก็ไปได้ก็ก็ฟรี
อืม
อยู่
เออเสียยาอย่างหนึ่งเรื่องของมือถืออ่ะหนูต้อง hand in ตอนกลางคืนใช่ป่ะแต่ตอนเช้าอ่ะหนูมีสิทธิ์ที่จะใช้ไหมคือจะเดินเดินโทรคุยอย่างเงี้ยไม่ได้ถูกป่ะ
ใช่ อืม ไม่ได้ไม่ได้เลย
ผิดกฎเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีการแชทบ้างอะไรบ้างเนี่ยระหว่างวันก็ก็พอเป็นไปได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือพอเรา hand in ตอนกลางคืนแล้วพอตอนเช้าเราก็สามารถไปเอาก่อนที่จะไปกินข้าวได้แล้วพอแต่ว่าแต่ว่าพอไปลงพอไปที่โรงเรียน
อืม
lower school อะค่ะเขาจะให้เหมือนฝากโทรศัพท์ไว้กับคุณครูแต่ว่าหนูพวก upper school แล้วก็จะแบบว่าใช้ได้แต่ต้องใช้ในแบบว่าเขตที่เป็น
อืม
safe zone เขาก็จะเหมือนแบบ แบ่งไว้เลยว่าเขตเนี้ยใช้โทรศัพท์ได้นะเช่นในแบบ common room แบบเนี้ยเราใช้ได้แต่ว่าถ้าแบบในโรงเรียนแบบว่ายืนอยู่ตรงข้างนอกแบบเนี้ยใช้ไม่ได้
อ่า อ่า โอเคคือจะคุยเปิดเผยเหมือนเมืองไทยอย่างนี้ไม่ได้เขาจะมีโซนของเขาเพื่อความเรียบร้อย
อย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
เพื่อ limit การใช้งานด้วยจะได้ไม่ต้องอะไรมากมายโอเคก็ดีนะจริงๆก็ก็แล้วหนูไม่รู้สึกอึดอัดหรอก
ใช่ใช่ใช่ ไม่
ไม่
หนูไม่หนูหนูใช้โทรศัพท์แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ใช้มากขนาดนั้นพอไปที่อังกฤษอะค่ะเพราะว่าเหมือนพอ
อืม
prep time พอพอ prep time เสร็จหนูอาจจะไปหาทำอะไรกินหรือว่าอาบน้ำอะไรแบบนี้หนูก็ไม่ค่อยใช้โทรศัพท์ไว้หนูก็ hand in เลยหนูไม่ค่อยแบบเออ
ไม่ได้นั่นมากซึ่งมันก็ดีกับตัวหนูเองถูกป่ะอย่างเรื่องอาหารเนี่ยครับอาหารกินยากไหมหมายถึงว่าที่โรงเรียน
อะไรอยู่แล้วใช่ หนูเป็น vegetarian
อ๋อหนูเป็นเวจเหรออ๋อโอเค
ใช่ค่ะ หนูก็ว่ามันก็
ก็เลยกินไม่ได้ยากมากก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผักสลัด
ใช่ค่ะก็ใช่ก็เป็นสลัดแล้วก็อาจจะมีพาสต้าแบบนี้ก็กินได้หนูก็ชอบ
เขาก็จะมี main dish แต่ว่าสลัดนี่ก็ตักได้เรื่อยๆเนาะอืม
ใช่ตักเองค่ะตัก แล้วเขาก็มีเค้กมีของหวานให้กินนะคะอันนั้นก็อร่อยมากเลย
อืม อ๋อหนูเป็นเวจของหวานก็กินได้ปกติใช่ไหมครับโอเคโอเคแล้วอย่างออกไปกินในเมืองก็มีร้านมีอะไรได้กินบ้างไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มีร้านอาหารไทยด้วย
อ๋อ
หนูชอบไปกิน
มีร้านอาหารไทยเยอะไหมที่ที่ออสเตรเลีย
มีอันเดียวค่ะ
มีอันเดียวแต่ก็อร่อย
อร่อยเหมือนของไทยคล้ายๆอยู่
อ่า เหมือนของไทยเลยเอ๊ะแล้วอย่างอย่างช่วงที่หนูปิดเทอมอะครับหนูย้ายไปอยู่กับใครบ้างอะไรยังไงเพราะโรงเรียนเขาปิดหอใช่ปะ
ใช่ ค่ะ
half term break เขาปิดหอไหม
ใช่
มี exeat ไหมวันหยุดสั้นๆไม่มีแล้วเนาะมีแค่ half term break เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่าง half term break หนูไปอยู่กับใคร
อยู่กับเอ่อ host family ค่ะ
อืม
ตอนปีที่แล้วหนูอยู่กับอยู่อยู่ที่เมืองไกลมากหนูจำหนูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ว่ามันอยู่ไกลมากค่ะ
อืม
แล้วส่วนปีนี้หนูก็ได้อยู่ที่ชิลสเบอรี
The Usual คือจริงๆหนูหนูอยู่ host ซ้ำไหมคะที่ผ่านมา
อยู่ host ซ้ำแค่ host ของชิลสเบอรีค่ะ
ที่ Shrewsbury ซึ่งแต่ที่ผ่านมา
ใช่
host โอเคหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อะไรไม่ได้แย่แล้วคนที่สองอยู่ที่ Shrewsbury เหรอ
คนที่สองใช่ค่ะแล้วก็คนที่สามอยู่ที่ที่เป็นคนตุรกีค่ะ
อ่า อ่าอ่าอยู่ไกลหน่อยอันนั้นดี
ใช่อันนั้นดี เพราะว่ามีรุ่นหนูด้วยค่ะเขามีลูกสาวรุ่นหนู
อ่าโอเคแล้วหนูก็ย้ายล่าสุดหนูอยู่กับ Shrewsbury
ใช่ค่ะล่าสุด
แต่ host ที่ Shrewsbury ก็โอเค
โอเคโอเค
อ่า แต่ทีนี้คนจัดหา host family ก็คือ guardian ของหนู
ใช่ค่ะ
อ่า guardian คุณ
โรสค่ะ
โรส แล้วปกติ guardian เขามาคุยพูดคุยกับหนูอยู่เรื่อยๆไหมฮะ
ใช่ค่ะบางทีเขาจะแวะมาที่โรงเรียนด้วยมา
อ๋อโอเค
มามาดูว่าเราโอเคไหมแล้วก็มาคุยว่ายังไงแบบนี้เขาก็เทคหาหนูตลอดค่ะใน WhatsApp
อืมเพราะบางคนบอกว่า guardian ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยอะไรแต่จริงๆของหนูโอเคเลยเพราะใช้ของของ
โอเค
White House อยู่เนาะ
ใช่แล้วก็เวลาบางทีวันหยุดแบบเนี้ยแบบว่า half term ที่เราไปอยู่เอ่อ host family บางทีเขาก็ถามเราว่าเราอยากไปที่ไหนไหมเขาจะพาไปแบบเนี้ยครั้งที่แล้วเขาพาไปกินข้าวอาหารเอเชีย
อืม จริงเหรอ พาหนูไปคนเดียวเลยเหรอหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าไปร่วมไปด้วยกัน
ไม่ค่ะพาแบบ ใช่ค่ะ
น่ารักดีนะพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเออเออดีดีละโอเคการที่หนูไปเรียนที่
<laughs>
Oswestry อ่ะหนูได้อะไรมาบ้างคิดว่าตัดสินใจถูกไหมที่ที่ที่หนูไปเรียนที่นั่นอืม
ก็ได้แบบว่าเป็น independent นะคะแบบว่าเราได้ทำอะไรด้วยตัวเองหลายๆอย่างโดยที่ถ้าเกิดอยู่ไทยแบบนี้หนูอาจจะไม่ได้ทำด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็น
อืม อืม ครับ
skill ที่ได้ใช้จริงๆในชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ได้ภาษา
อืม อืม ครับ
แล้วก็ได้รู้จักคนเยอะมากๆเลยแบบว่าหลาย continent แบบนี้ค่ะแล้วก็เวลาเวลาที่หนูคุยกับเพื่อนแบบนี้ค่ะคือเราก็ได้เรียนรู้หลายอย่างแบบกับประเทศเขาแต่ว่าภาษาเขาแบบนี้ค่ะบางทีก็พูดคุยแบบว่าเล่นกันสอนกันแบบนี้ค่ะ
อืม อืมเพราะบางทีโรงเรียนอินเตอร์ที่บ้านเรามันก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กไทยเนาะใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ทำให้หนูได้เตรียมความพร้อมดีมากเลยถูกไหมสองปีตรงที่สปิปเนาะแล้วก็พอไปมันก็ปรับตัวได้ง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
หนูลองหนูลอง imagine ว่าถ้าสมมุติหนูย้ายจากโรงเรียนไทยเลยอะที่สมมติที่อยุธยาเนาะแล้วไปที่อังกฤษเลยอะหนูคิดว่ามันจะลำบากกว่านี้ไหม
มาก
มาก
มากมากเพราะว่าขนาดหนูย้ายจากเออโรงเรียนไทยไปอินเตอร์ตอนนั้นภาษาหนูก็งงๆอยู่เลยค่ะแบบว่าคำศัพท์ง่ายๆบางทีหนูยังไม่ไม่ไม่เข้าใจเลยแล้วก็ตอนนั้นถ้าเทียบกับแบบ essay ที่หนูเขียนตอนนี้กับตอนนั้นอะตอนนั้นหนูก็เขียนแบบ essay วนๆเขียนแบบแปลกๆอะค่ะ
พี่ว่ามันอาจจะด้วยเรื่องวัยที่เราโตขึ้นด้วยแล้วก็เราถูก
ใช่
shape มาว่า structure มันควรจะเขียนแบบนี้
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วหนูไปอยู่ที่นู่นปีปีกว่าแล้วเนาะพอปีกว่ามันก็มีการยกระดับมาพอสมควร
ใช่ ใช่
แต่ถ้าสำหรับเด็กที่มาจากโรงเรียนไทยพี่ว่าถ้าเตรียมตัว ดีๆมันก็อาจจะพอพอกล้อมแกล้มแต่อย่างไรก็ตามมันก็จะต้องไปเจอมันมันต้องมีการปรับตัว
พอใช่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  ใช่มันต้องมีการปรับตัวเยอะกว่าช่วยด้วยค่ะ
อยู่ดี แม้ว่าเราภาษาอังกฤษเราได้ระดับที่ใช้ได้ละ ในระดับหนึ่งสำหรับพี่นะเพราะว่าพี่รู้เกรดหนูอะเออ
ก็ถ้ามาอังกฤษคือเราก็ได้หลาย skill ที่ได้ได้ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งมันก็แบบดีกับกับชีวิตนะคะแล้วก็ได้ภาษาได้หลายๆอย่างเลยค่ะก็แนะนำให้มา
อืม จริงๆเมื่อกี้เซย่าก็พูดไปแล้วเนาะว่าได้เพื่อนใหม่ได้วัฒนธรรมได้อะไรหลายๆอย่างได้ skill นะโอเคสุดท้ายเอ่อเกี่ยวกับ
ใช่ได้หลายอย่างมาก
GENT เนี่ยหนูหนูรู้จัก GENT ได้ยังไง
แม่
แม่ หนูไม่รู้จัก <laughs> แม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
ว่าส่งพี่เซนไปเรียนที่อเมริกาใช่ป่ะเออเออ
ใช่ค่ะ หนูว่าก็ก็ดีค่ะเพราะว่าหนูก็ติดต่อได้ตลอดเลยอะค่ะแล้วก็พอติดต่อก็แบบปรึกษาได้แบบเนี้ยค่ะซึ่งก็ดีมากๆค่ะมันไม่ต้องกังวล
อืม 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 ไม่ต้องกังวลโอเคก็ถ้าหนูมีอะไรก็เดี๋ยวติดต่อกลับมาอีกทีนะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีครับ
โอเค อืม